รหัสดาว 78 รายงานตัวครับนี่เป็นคำพยากรณ์ของดวงเดือนกรกฎาคม 2566 นะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกสำหรับชาวลัคนาราศีกุม ช่วงเปลี่ยนผ่าน สงบใจไว้เรื่องคนใกล้ตัวครับได้โปรดกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในคราวต่อไปสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับมา เรื่องจริงๆแล้วไอ้ความ คิด ในเชิงเรื่องจิตใจเรื่องความไม่สงบจิตสงบใจได้เนี่ยมันก็เป็นมาช่วงแล้วนะครับนะเรียกได้ว่าจังหวะตรงนี้เนี่ยนะฮะดาว เกตเนี่ยเขามาเล็งลัคนาของตัวท่านเนี่ยตั้งแต่ 19 พฤษภาที่ผ่านมาแล้วดังนั้นเนี่ย ไม่ต้องห่วงหรอกครับเวลาเกตเล็งเข้ามาลัคนาตัวเองอย่างเงี้ยนะฮะแล้วบังเอิญไหมไม่ใช่บังเอิญหรอกครับก็เรียกว่าดาวเสาร์เขามาอยู่ตรงนี้พักหนึ่งแล้วล่ะครับเป็นเสาจรนะครับดังนั้นเนี่ย เสาร์กับเกต อยู่ที่ไหนครับเรื่องอะไรที่มันแบบว่าเป็นเรื่องของการคิดกังวลคิดวนไปวนมาคิดในลักษณะที่เรียกได้ว่ามันหาทางออกไม่ได้ให้มันกุ่นๆอกกุ่นๆใจไปอย่างนั้นมันจะเกิดขึ้นตลอดเวลานะครับมันจะเกิดขึ้นตลอดเวลาทีเดียวนะครับยิ่งแบบโอ้กว่าจะผ่านเรื่องราวตรงนี้ไปได้ก็คงต้องรอให้เกตย้ายครับเพราะว่าจะรอให้เสาย้ายก็คงอีกนานนะครับเพราะว่าเสากว่าจะย้ายนี่อีกเป็นปีนะครับนะเอาเกตย้ายก่อนนะครับเกตจะย้ายก่อนนะครับนะบอกได้เลยว่าเกตเนี่ยจะย้ายวันที่14กรกฎาคมนะดังนั้นเนี่ยก็แม้ว่าไปนานก็นานก็ไม่นานนะไม่นานก็แป๊บเดียวนะครับเปิดแป๊บเดียวแล้วก็ย้ายแล้วนะเปิดแป๊บเดียวก็ย้ายแล้วดังนั้นเนี่ย ทนมาได้ตั้งนานนะครับตัวกระตุ้นเดี๋ยวแป๊บเดียวไปนะครับแค่ครึ่งเดือนกรกฎาคมเท่านั้นเองนะพอตัวกระตุ้นไปแล้วผมบอกได้เลยครับเรื่องอะไรต่างๆมันจะเบาไปเยอะนะฮะมันจะโล่งไปมากนะครับความคิดในลักษณะที่วนไปวนมามันจะถอยไปเยอะเลยแต่ทีนี้นะครับทีนี้เนี่ยนะครับ พอสิ้นเดือนมิถุนาเท่านั้นเลยครับนะเอาตีว่า2อาทิตย์แรกของเดือนกรกฎาคมเนี่ย ต้องสงบใจไว้ผมต้องใช้คำนี้เลยว่าต้องสงบใจไว้นะครับโดยเฉพาะเรื่องราวอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับคนใกล้ตัวนะฮะไม่ว่าจะเป็นบุตรบริวารไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงนะครับญาติพี่น้องเนี่ย มันจะเอาเรื่องมาให้อ่ะนะจะเอาเรื่องมาให้แต่คือไม่ใช่ว่าต่อไปแล้วเนี่ยจะไม่ดีกัน ต่อไปเนี่ยพอผ่านช่วงจังหวะตรงไปนี้ไปแล้วเนี่ยก็ยังต้องอยู่ด้วยกันต้องยังต้องดีกันก็ยังต้องช่วยเหลือกันต้องยังอะไรกันอยู่นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยนะครับเรียกได้ว่ามันเป็นจังหวะที่ดาวมันปะทะนะครับดาวมันปะทะย้ายลงมาแล้วเนี่ยนะครับก็ เสาร์เนี่ยก็จะมีความเป็นคู่ศัตรูกับทั้งดาว ศุกร์แล้วก็ดาวอังคารเลยดังนั้นเนี่ยโอ้ยถ้าได้เริ่มแล้วก็บอกได้เลยครับ แตก หัก เสียหายนะครับดังนั้นเนี่ย ต้องบอกกันไว้ตรงนี้ก่อนนะได้สงบใจไว้คือจริงๆแล้วเรื่องดีสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนั้นนะมีรออยู่นะครับมีรออยู่เพราะอย่าลืมว่าจังหวะตรงนี้เนี่ยมันก็ช่วงท้ายๆแล้วนะครับในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยดาวประจำตัวของท่านจะย้ายเข้ามาอยู่ในภพการเงินนะดังนั้นเนี่ย ก่อนหน้าที่จะเกิดเรื่องดีๆเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองเนี่ยลองนึกดูถ้าเรามีปัญหากับคนในครอบครัวมีปัญหากับบุตรบริวารของเราเพื่อนร่วมงานของเรานะฮะทะเลาะกับเพื่อนบ้านอะไรทำนองเนี้ย โอ้มันก็ต้องอยู่กันไปอีกนานนะคือของพวกนี้เนี่ยนะมันเหมือนเราเอาสีไปป้ายกำแพงอะนะฮะแล้วถ้าเกิดสีมันติดทนเนี่ยโอ้ถ้าลอกออกบางทีอาจจะต้องแบบขูดเนี่ยโอ้กว่าจะหายมันก็ไม่ใช่ง่ายนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราไม่เอาอะไรไปทำให้มันเลอะเทอะนะครับผมว่ามันดีกว่านะมันดีกว่าแล้วมันแป๊บเดียวจริงอยู่นะฮะแน่นอนตัวดาวศุกร์กับดาวอังคารเนี่ยก็มาอยู่พักหนึ่งเลยทีเดียวนะไม่ใช่ว่า มันไม่นานแต่ก็คือในจังหวะที่อยู่เนี่ยมันไม่มีดาวเกตมาเป็นตัวกระตุ้นเร่งเร้าหลังจากวันที่14กรกฎาคมไปแล้วดังนั้นเนี่ย อดใจสักนิดหนึ่งเขาเรียกว่ามาลองใจกันเลยนะ มาลองใจถ้าท่านผ่านได้นะ ถ้าท่านผ่านเรื่องนี้ไปได้โดยที่ไม่มีเรื่องมีราวนะผมว่าความเจริญหลายๆอย่างมันเกิดขึ้นกับชีวิตนะคนเราบางทีเนี่ยเรื่องที่แบบมันจะเจริญหรือเสื่อมเนี่ยนะหรือจะเจริญมากหรือจะเจริญน้อยเนี่ยบางทีมันไม่ได้อยู่ที่คนอื่นเลยนะมันอยู่ว่าที่ตัวเราเนี่ยประคับประคองเรื่องราวประคับประคองจิตใจประคับประคองวาจานะครับประคับประคองกายเนี่ยให้ผ่านเรื่องราวเหล่านี้ไปได้อย่างไร มันจะมีจังหวะเสมอที่ดาวมันจะต้องเคลื่อนที่เข้ามาแล้วเกิดความเป็นคู่ศัตรูมีความขัดแย้งมีอะไรต่างๆเหล่านี้ แต่คราวนี้ บังเอิญได้ฟังก่อนนะ <laughs> ดังนั้นเนี่ยพอเรามีสติ เหนี่ยวรั้งตัวเองแล้วแม้ตอนนี้จังหวะนี้ดาวพระราหูเองซึ่งเป็นดาวประจำตัวท่านก็ได้รับอิทธิพลจากดาวพฤหัสเพราะอยู่ใกล้กันมากใช้ สติปัญญาครับใช้ความเป็นพฤหัสเข้ามาเหนี่ยวรั้งเรื่องราวต่างๆไว้ชาวลัคนาราศีกุมขอให้ผ่านช่วงเปลี่ยนผ่านนี้ไปได้ด้วยดีนะครับ